ครับชาวโลก ผมขอเปิดรูปหนึ่งรูปนะครับ วันนี้เรามาสอน Photoshop กันต่อ ว่าด้วยเครื่องมือที่เรายังค้างคากันอยู่นะ ก็คือเครื่องมือชุดนี้ อ่า ชุดแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของสี ซึ่งมันจะมีไอ้ปุ่มลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะ ตัวนี้เป็นการสลับสี มี shortcut คือการกด X บนคีย์บอร์ดนะครับ สามารถสลับสีได้นะ แล้วก็ปุ่มขาวดำตัวนี้ก็คือการเซตให้เป็นสีขาวดำนั่นเอง อ่า เวลาใช้สีตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับ ก็แค่คลิกเข้าไปในช่องสี แล้วเราก็เลือก อ่า เลือกสีสีแดง แล้วเราก็ไล่เฉดตรงนี้นะ แล้วก็กดโอเคนะ จะเห็นว่าสีใหม่ที่เกิดขึ้นก็แทนสีดำก็คือสีชมพูนี่นะฮะ กดโอเคได้เลย สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนนะฮะ สีขาวเป็นสีอื่น ก็คลิกเข้าไปเหมือนกัน แล้วเราเลือกนะ แล้วก็เลือกตรงนี้ อ่า วิธีการเลือกนะครับ เลือกตรงเฉดสีก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่ส่วนของลำดับแสงของสีเนี่ย ความเข้มของสีนะฮะ แล้วมันจะเกิด new สีขึ้นมา แล้วเราก็ค่อยโอเค อ่า ผมขอสีเหลืองอ่อนๆนิดนึง กดโอเค อ่า เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็แค่สลับสีเลือกสีหรือเซตให้เป็น default นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องสีคงไม่ยากครับ เห็นใครทำอะไรเราทำตามแป๊บหนึ่ง น้องๆลองกดใช้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะ จะใช้เป็นเลยนะครับ ไม่มีความยากในการเข้าใจสักเท่าไหร่นัก อันดับต่อไปเป็นเรื่องของ fullscreen นะฮะ fullscreen ก็คือการเพิ่มพื้นที่ในการทำงานนะ เราก็แค่กดตัว F บนคีย์บอร์ดนะ shortcut คือตัว F นะครับ เจ้าปุ่มปุ่มเนี้ยมันคือ fullscreen ซึ่งคนที่ใช้งานคล่องๆแล้วอ่ะ ก็มักจะแบบเอ่ออยากมีพื้นที่ใหญ่ๆนะในการทำงานเขาก็จะเล่นโหมด fullscreen เลย แล้วก็กด shortcut เอานะฮะ โอเค แต่ละมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็แค่ขยายหน้าจอนั่นเอง ผ่านเลยนะครับ อ่า ต่อมาตรงจุดนี้แหละที่จะเป็นหัวข้อสำคัญของเอ่อคลิปนี้เลยนะฮะ ก็คือ quickmask เจ้าปุ่มตัวนี้มันเป็นปุ่มที่ตอนแรกๆผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร วิธีการใช้นะครับ ให้เราลอง double click ก่อนนะ double click ตรงนี้นะฮะ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้เราเลือกเป็น select area นะ มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะ เลือกเป็น select area ก่อน แล้วก็กดโอเค อ่า เวลาเรากดเข้าไปนะ จะให้สังเกตนะ มันจะต้องเป็นบุ๋มบุ๋ม เป็นปุ่มบุ๋มลงไปนะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องเขียนคำว่า quick mask อ่า มันถึงจะเป็นการใช้งาน ทีนี้ใช้งานยังไง quick mask เนี่ยมันใช้ควบคู่กับเจ้าพู่กันตัวนี้นะฮะ มันใช้ควบคู่กับเจ้าพู่กัน ให้เรากดที่พู่กันเนาะ แล้วก็ไประบายสีที่นกแพนกวิน นี่นะฮะ มันไม่ใช่เป็นการระบายสีแดงนะฮะ เพราะตอนนี้ผมเลือกสีดำอยู่เห็นไหม อ่า แต่มันคือการทำ selection ครับ เป็นการทำ selection อ่า ถ้าเราเอา quick mask นี้ออก อ่า เวลาเรากดออกปุ๊บ เห็นไหม มันจะกลายเป็น selection ทันทีเลย เราสามารถกดอีกทีนึง แล้วเราก็มาระบายต่อก็ได้ จะเห็นว่า Photoshop เนี่ยเขาพยายามสร้างความยืดหยุ่นให้กับศิลปินนะ คือคุณจะ ค่อยๆระบายเอาก็ได้ หรือคุณจะแบบใช้เป็นลักษณะของการ ทำ selection ด้วยตัวคุณเองแบบดิจิตอลเนี่ยนะฮะ แบบเครื่องมือหลายๆเครื่องมือเลยก็จะมีเอ่อ Lasso Tool นะครับ จำได้ไหมผมจะบอกว่ากดชิปค้างไว้มันจะเป็นบวกเนาะ เราสามารถ เอา Quick Mask ออก แล้วเราก็ สร้างวงกลมเนี่ย สร้างให้มันเป็นการเลือกไปเรื่อยๆได้นะฮะ เวลาเรา ทำ selection เกินเราก็กด alternate เนี่ยตัดออกได้ ในขณะที่เราตัดตัดเข้าๆออกๆเนี่ยเราก็ยังแปลงให้มันเป็น quick mask ได้เหมือนเดิมนะ เราก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง quick mask เอ่ยเป็น selection เอ่ยแบบนี้นะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนแปลงไปไปมาๆได้ ด้วยความยืดหยุ่นของตัวโปรแกรม Photoshop เองเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการทำ selection นะฮะหลายรูปแบบมากๆเลย เรายังสามารถที่จะใช้ไอ้เจ้า Pen Tool เนี่ยไปทำ selection ได้ด้วย โดยการสร้างให้ selection ที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยเป็น path นะครับ ผมขอเอา Quick Mask ออกให้มันเป็นเส้นปะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราลองใช้ Pen Tool ดู แล้วก็เลือกเป็น path ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เป็น path แล้วเราก็สร้างเป็น new path ขึ้นมานะฮะ อันนี้ เมื่อเราสร้างเป็น new path เสร็จนะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ make selection to path นะครับ เป็นรูป วงกลม แล้วก็เป็นรูปจุดๆๆสี่มุมนะฮะ กดไปปุ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมี work path โผล่ขึ้นมาพิเศษนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะดัดจุด นี่ด้วยลูกศรสีขาวนะฮะ พอจำได้ไหมเอ่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเปลี่ยน ลักษณะของ path เรียบร้อย นะ เราก็ย้อนกลับไปเป็น selection ได้ ดูสิฮะ เจ้า Photoshop นี่มันพยายามทำให้เรามีความรู้สึกยืดหยุ่นต่อการใช้โปรแกรมมันมากๆเลย คุณอยากจะเลือกเนี่ย คุณมีวิธีการเลือกแบบ เรียกว่า เท่าที่ชี้ให้ดูก็ประมาณสามแบบเลยหลักๆ คือการระบายลงไป การค่อยๆเอาเมาส์ลากนะ หรือการทำในลักษณะของเวกเตอร์ยังได้เลยนะครับ โอเค เอ้า แล้วมันจะกลับไปเป็น selection ยังไงนะฮะ เมื่อกี้ใช้ตัวนี้เนาะ ต่อมาให้ใช้ตัวนี้ครับผม make path to selection นะครับ เห็นไหม เราคลิกตัวนี้ไปนะ ไอ้เส้นปะเนี่ย มันก็จะกลายเป็น selection เหมือนเดิม แล้วเมื่อมันเป็น selection เราก็สามารถกดเป็น quick mask ได้อีก แสดงว่าเจ้า Photoshop เนี่ยมันก็จะใช้เครื่องมืออะไรในการทำ selection ก็ได้นะฮะ มันจะวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย เวลาเราเข้าใจแล้วนะครับ ลึกๆแล้วเนี่ยมันก็จะวนอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เราเราทำ selection ก็คือเราเลือกวัตถุของเราเนี่ยนะ โอเค ผมขอเลือกเสร็จ แล้วเราก็ไปทำการปรับสี ปรับแสงได้ตามใจที่เราต้องการเลยนะครับ หรือเราจะทำการเลื่อนมันครอปมันให้มันไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งก็ได้นะฮะ นี่ก็เป็นความสามารถดีๆของ Photoshop นะฮะ ที่มันยังพลิกแพลงได้หลายรูปแบบ ซึ่งผมก็คิดว่าผมอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปที่ Layer นะฮะ Layer เนี่ยถือว่าเป็น option เพิ่มเติม ให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถามว่าถ้าเราไม่รู้ Layer เนี่ยทำงานได้ไหม ก็บอกว่าทำงานได้แล้วนะครับ เรียกว่าทำได้ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันต้องอาศัยความถึกนิดนึงนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอความสะดวกสบายจาก Layer นะครับทางการที่ทำให้โปรแกรม Photoshop เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมา ก็มาจากเครื่องมือ Layer นี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไป ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆ บ๊ายบายชาวโลก แล้วเจอกันคลิปถัดไป